สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูเนยกันอีกแล้วค่ะ วันนี้คุณครูเนยก็มีกิจกรรม การเล่นกลางแจ้ง จิงโจ้เหยียบลูกโป่งมาให้เด็กๆได้ทำกัน แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรม เราไปทำกายบริหารกันก่อนนะคะ
ท่าที่ 1 ให้เด็กๆเอามือซ้ายจับที่เอว กางขาออกเล็กน้อย แล้วยกมือขวาขึ้นเหนือศีรษะ เอนตัวไปทางด้านซ้าย 5 ครั้ง แล้วเอามือขวาจับที่เอว ยกมือซ้ายขึ้นเหนือศีรษะ เอนตัวไปทางด้านขวา 5 ครั้ง ท่าที่ 2 ให้เด็กๆเอามือทั้งสองข้างจับที่เอว แล้วยกขาขึ้นในระดับเอวสลับกันขวาซ้าย 10 ครั้ง ท่าที่ 3 ให้เด็กๆเอามือทั้งสองข้างจับที่เอว แล้วลุกนั่ง 5 ครั้ง
เด็กๆก็ทำกายบริหารกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราไปทำกิจกรรมกันต่อเลยค่ะ
สำหรับอุปกรณ์นะคะก็จะมีลูกโป่งถ้าหากอุปกรณ์ของเด็กๆพร้อมกันแล้วเราไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ กิจกรรมจิงโจ้เหยียบลูกโป่งเด็กๆสามารถชวนผู้ปกครองหรือคนในครอบครัวมาทำกิจกรรมร่วมกันก็ได้นะคะ ให้เด็กๆนะคะนำลูกโป่งมาใส่ไว้ตรงที่ข้อเท้าข้างใดข้างหนึ่งของเด็กๆค่ะจากนั้นนะคะให้ผู้เล่นทั้งสองคนหันหน้าเข้าหากัน แล้วนำมือทั้งสองข้างมาจับกันเอาไว้ โดยให้ทั้งสองคนแข่งกันเหยียบลูกโป่งถ้าหากใครเหยียบลูกโป่งของอีกฝั่งหนึ่งแตกได้ก่อนก็จะเป็นผู้ชนะค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆทำกิจกรรมสนุกกันไหมเอ่ย รบกวนผู้ปกครองถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆ ขณะที่เด็กๆทำกิจกรรมส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว คุณครูเนยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย